สวัสดีครับ bye bye หน่อย ทริป Songkran Trip 2023 เราจะไป kick off กันที่กาญจนบุรี เย้ ออกแต่เช้าเลยนะครับวันนี้
เชิญเชิญสวัสดี
เจอกันครับ Stop recording Stop recording ตอนนี้นะครับ จุดหมายแรกของเราก็คือร้านอาหารนี้เลย แพอาหาร floating นะครับ มาทีไรก็ต้องมาที่นี่ทุกทีนะครับ คณะเราหิวแล้ว เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเดินสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะ
อ่ะแล้วประชมจะได้ไหม
มีต้มข่าด้วยหนึ่งหม้อไม่ต้องใส่พริกมานะ
นี่นะครับวิวของโต๊ะเรานะครับระลึกถึง สงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว มินออนขำอะไรครับเนี่ย ไหนชูสองนิ้วสิ นี่สั่งอาหารกันอยู่นะครับ หิวมากเลยตอนนี้ นี่ high speed train นะครับมาแล้ว
อย่าเพิ่งแชร์รถไฟจะมา สองนิ้วหลังตรง
โหโชคดีมากนะครับ รถไฟมาพอดี วันนี้นะครับ มื้อแรกของเราต้องอันนี้เลยครับ อาหารพื้นบ้าน กบน่องกบทอดกระเทียมนะครับ คอหมู ย่าง ต้มยำปลาคัง อันนี้อะไรอ่ะ
แกงส้มหน่อไม้
แกงส้มหน่อไม้นะครับ ว้าว พร้อมกับบรรยากาศดีๆ ริมน้ำ